เออเหรอ เห็นอะไรบ้าง มีอะไรจะเล่าให้พ่อฟังบ้าง อ่า เออ คนเยอะไหมตลาดคนเยอะไหม ชอบไปไหมตลาดเดินอีกไหม ไปเดินอีกไหมไปปะ ไปดีไหมอ่ะ ไปดีป่ะตลาด ไปดีไหมครับ รู้ด้วยว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยมองเนี่ย อะ อะรู้ด้วยเหรอยิ้มให้กล้องหน่อย อ่ะยิ้มให้กล้องหน่อย <laughs> ยิ้มให้กล้องหน่อยเออ <laughs> ทำไมรู้อ่ะ ฮะทำไมรู้ว่าพ่อถ่ายวิดีโอ อ่าน้ำลายต้องเช็ดแล้ว น้ำลายหกแล้วต้องเช็ดแล้ว ผ้าอยู่ไหนอ่ะ อืม อ่ะพูดกับกล้องหน่อยพูดกับว่าอะไร แนะนำตัวหน่อยเร็วเราชื่ออะไร แนะนำตัวหน่อยเร็วเราชื่ออะไร เจ็บจ้าจุจ้าอะไรเราชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยเร็ว แนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อยครับ <laughs> ปรากฏว่า